ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ อาจารย์คณะศิลปกรรมและสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนารับรางวัลเสมาพิทักษ์ประจำปี 2563
รองศาสตราจารย์วันชัย เพี้ยมแตง อาจารย์ประจำคณะศิลปกรรมและสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา เข้ารับรางวัลเสมาพิทักษ์ประจำปี 2563 โดยเป็นบุคลากรที่ได้รับการคัดเลือกให้ได้รับรางวัลผู้ที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่น ด้านการส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษาระดับจังหวัดเชียงใหม่ ประจำปี 2563 โดยได้เข้ารับรางวัลณหอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาจังหวัดเชียงใหม่ เมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2564 รางวัลเสมาพิทักษ์เป็นรางวัลที่ยกย่องเชิดชูเกียรติผู้บริหารและบุคลากร ที่ปฏิบัติหน้าที่ในศูนย์เสมารักษ์สำนักงานศึกษาธิการจังหวัด ซึ่งมีผลการปฏิบัติงานดีเด่น ตลอดจนเพื่อส่งเสริมให้บุคลากรดังกล่าวได้พัฒนาตนเอง พัฒนางานให้มีมาตรฐานและสร้างขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงาน ธริตี ธนรัตนพิมลกุล วิทยุราชมงคลล้านนา รายงาน
โฆษกกระทรวงการคลังเผยยอดผู้ลงทะเบียนเราชนะกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน 996,000 คน ขณะที่โครงการคนละครึ่งใช้จ่ายแล้ว 89,389 ล้านบาท นางสาวกุลยาตันติเตมิตรผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าโครงการเราชนะหลังเปิดรับลงทะเบียนสำหรับกลุ่มบุคคลไร้สมาร์ทโฟนผู้พิการและผู้ชราเมื่อวานที่ผ่านมามีประชาชนลงทะเบียนรวมทั้งสิ้น 996,000 คนอย่างไรก็ตามขอย้ำว่าประชาชนไม่ต้องรีบลงทะเบียนหากคุณสมบัติเข้าเกณฑ์ได้รับสิทธิ์ทุกคนโดยกระทรวงการคลังได้ขยายระยะเวลาการลงทะเบียนไปจนถึงวันที่ 5 มีนาคม 2564 สามารถติดต่อลงทะเบียนได้ที่สาขาธนาคารกรุงไทยทุกสาขากว่า 1,023 แห่งทั่วประเทศรวมถึงจุดบริการพิเศษส่วนโครงการคนละครึ่งล่าสุดมีร้านค้าเข้าร่วมลงทะเบียนโครงการแล้วกว่า 1.2 ล้านร้านค้าโดยมีประชาชนใช้สิทธิ์ทั้งหมด 14.793 ล้านคนและมียอดการใช้จ่ายสะสมอยู่ที่ 89,389 ล้านบาท รับฟังข่าวต้นชั่วโมงครั้งต่อไปได้ในเวลา 21 นาฬิกากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี